กินผัดผักนะครับเพื่อนๆ ใส่น้ำมันหอยลงไป เป็นกะหล่ำปลีสีม่วงนะครับเพื่อนๆ อร่อยนะครับ สีสวยดีด้วย ชูรสนิดหน่อยนะครับ วินใส่เนื้อไก่ไปนะครับ เนื้อหน้าอกไก่กับไก่ยอนะครับเพื่อนๆ ผัดรวมกันไปเลย นี่ วินจะเติมน้ำไปนะครับเพื่อนๆ ปั๊บ นี่ แล้วก็รอให้มันเดือดนิดนึงนะครับ เครื่องเคียงก็ใช้ได้แล้วล่ะ อันเนี้ยพี่วินปรุงไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเหลือรอใส่แป้งมันกับไข่นะครับเพื่อนๆ พี่วินจะใช้เป็นในส่วนของเต้าหู้ เอ้ย เขาเรียกว่าเต้าเจี้ยวนะครับเพื่อนๆ ก็จะใส่ให้เพิ่มความหอมไปนิดนึง ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่พี่วินใส่นะครับ เพราะมันอร่อย กลิ่นเขาจะหอมนะครับ เป็นเอกลักษณ์ดี เดือดแล้วเพื่อนๆ วินก็จะใส่แป้งมันลงไปนะครับ โอ้โห อร่อยแน่ๆ เพื่อนๆ เอ้ย ก็ทำให้เขาเข้าไปก่อนนะครับเพื่อนๆ วินก็จะเพิ่มไข่ลงไปด้วยนะครับ เพื่อความเข้มข้นของน้ำราดหน้าของเรานะครับ แม่นเพื่อน สีสวยเลย นี่นะ กะหล่ำปลีสีม่วงนี่เขาสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆ นี่เห็นไหม นี่ เดี๋ยววินก็จะตักขึ้นเลยนะครับ อันนี้เป็นหมี่กรอบนะครับเพื่อนๆ เป็นราดหน้าหมี่กรอบนะครับ ปั๊บ นี่เห็นไหม เรียบร้อย นี่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ราดหน้าทำกินเองง่ายๆ นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ด้วยนะครับ ที่รับชมแล้วก็ติดตามพี่วินมานะครับ ขอให้เพื่อนเห็นคลิปนี้มีความสุขกันละกัน มาทำราดหน้ากินเองนะครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าหมี่กรอบครับ วู้ฮู้